ลูกแรกครับ หมายเลข 2 ครับ ลูกแรกหมายเลข 2 นะ ชัดๆ ชัดๆ งวดมันหันว่าชัด นี่ครับ หมายเลข 2 ชัดเจนนะครับเนาะ แล้วลูกที่ 3 ครับ เอ้ย ลูกที่ 2 ลูกที่ 2 เอาสามลูกเด้อ แม่เพิ่นบอกว่าให้เอาสามลูก ถ้าออกมาตรงกันกับเลขรูปแม่เลยล่ะ เลขอะไร สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเบิ่งเลขครับผม เลขแม่ฮันนี่ครับ จำแม่มะลิได้บ่ครับ งวดที่แล้วที่แม่เพิ่นบอกว่า อันรูปแม่หล่นลงนั่น แล้วก็มีเลข หลายคนก็บอกว่า อยากให้บ่าวหน่องพาไปเบิ่งเลขแน่ว่าซั่น ว่ามีเลขตรงไหนของรูปแม่ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก อันนี้บ่าวหน่องกะบอกบ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดจังไปเบิ่งกันนำกันนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มา เดี๋ยวไปเบิ่งครับ รูปตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งครับ แต่ว่ารูปแม่มีคนมาถวาย มีแต่รูปงามๆครับ มีแต่รูปงามๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งรูปนะครับเนาะ นี่ครับ รูปนี่ครับ นี่ครับ เห็นปะ ที่แม่เพิ่นบอกว่า มี 702 นะ นี่ครับ 702 นี่ครับ 702 ยังบ่ออกเลยครับ 702 นี่ยังบ่ออก แต่ว่ามันเคยออกแล้วรอบนึง แต่บ่ฮู้ บ่าวหน่องก็จำบ่ได้ว่า เป็นงวดใดนะครับเนาะ เลข 702 702 หรือ 072 มันออก เคยออกแล้วงวดหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ แต่บ่แน่ครับ งวดนี้แม่เรายังตามอยู่เด้อครับเด้อ แม่มะลิเพิ่นยังตามอยู่ งวดนี้สิเป็นตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นยังตามอยู่ครับ 702 ครับ นี่ครับ เลขนี่เด้อ 702 นี่พามาเบิ่งแล้ว พามาเบิ่งเลขแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องก็มากับลูกสาวคือเก่าล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ลูกสาวเพิ่นบ่อยากออกกล้องเพิ่นว่า มื้อนี้ลูกสาวสิบ่ออกกล้องเด้อพ่อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบอกว่า นี่ครับ รูปแม่มีแต่รูปงามๆครับ ผู้ใดเพิ่นได้โชคเพิ่นก็มา ไอ้หยังอะ เพิ่นก็เฮ็ดมาถวายแม่เนาะครับเนาะ หลายคนก็บอกว่าอยากให้บ่าวหน่องพาไปเบิ่งรูปแม่แน่ละกะ มาเบิ่งเลขนี่ครับ พาเบิ่งเลยเด้อ นี่เด้อ นี่ครับเด้อ เอาเบิ่งอีกรอบนึงครับผม 702 ครับ นี่ครับ 702 แม่มะลิเพิ่นยังตามอยู่ครับ เพิ่นยังตามอยู่ เพิ่นบอกว่า บ่แน่ครับ งวดนี้อาจสิมาก็ได้ 702 หรือ 102 ก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้สิพิจารณาเอา เพิ่นบอกว่าให้บ่าวหน่องจับอันลูกปิงปองฝากนำแน่ เพิ่นว่า ให้จับลูกปิงปองฝากนำแน่ เพราะว่างวดที่แล้วนั้น ของเพิ่นมีแต่เลขอันนี้ เพิ่นบอกว่าให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้แน่ เอาจั่งซี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะให้อันลูกสาวจับให้ หรือเอาดีบ่ บ่แน่เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิจับให้บ่ งวดนี้ เบิ่งไว้นะครับเด้อ 702 ครับ เลขแม่มะลิยังตามอยู่คือเก่านะครับเนาะ เลขแม่มะลิยังตามอยู่คือเก่า เดี๋ยวไปเบิ่งลูกปิงปองนำกัน เพิ่นบอกว่าให้จับลูกปิงปอง ตอนแรกเพิ่นว่าสิให้จุดธูปแหละ เพิ่นว่าบ่ต้องดอก เพิ่นว่าจับลูกปิงปองก็พอแล้วว่าซั่น เห็นกันแล้วเนาะ ชัดๆ นะครับเนาะ 702 นี่ครับ นี่แหละ 702 ที่มาของเลข 702 ก็คือ 702 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ เอ้ย ไปเบิ่งเลขปิงปองนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใดเนาะ เอาไว้ถ้าประกอบกันในการพิจารณาอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวไปเบิ่งเลขปิงปองนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใด เอาสามตัว จับสามตัวนะครับเนาะ เพื่อจะเป็นประกอบกันนะครับเนาะ สาธุ สาธุ แม่เอ้ย มอบโชคให้ลูกหลานเด้อ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวหน่องจะให้ลูกสาวนะครับ จับลูกปิงปองให้แม่มะลินะครับ เอาสามลูกเด้อลูก เอาสามลูก ฝาก FC ลูกแรกครับ หมายเลข 2 ครับ ลูกแรก หมายเลข 2 นะ ชัดๆ ชัดๆ งวดมันหันว่าชัด นี่ครับ หมายเลข 2 ชัดเจนนะครับเนาะ และลูกที่ 3 ครับ เอ้ย ลูกที่ 2 ลูกที่ 2 เอาสามลูกเด้อ แม่เพิ่นบอกว่าให้เอาสามลูก ถ้าออกมาตรงกันกับเลขรูปแม่เลยล่ะ เลขอะไร
6 ไหม 6
6 ครับ ลูกที่ 2 หมายเลข 6 2 6 เออ 26 นี่ตรงกับเลขอายุแม่ เลขอายุแม่ 62 ลูกที่ 3 ถ้ามาเป็นเลข 0 ล่ะ เลขอะไร
เลข 5
เลข 5 โอ้ 265 โอ้ เลขงามเลย 265 265 หรือ 295 ก็ได้นะครับเนาะ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง มื้อนี้ลูกสาวว่าสิบ่ออกกล้องก็บ่ได้แล้ว FC ถามหา <laughs> จะได้กะขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 265 265 เลขปิงปองครับ 265 เลขปิงปองเนาะ แล้วก็เลขรูปแม่ เลขรูปแม่ 702 702 อายุแม่ 62 ปีเนาะ อายุแม่ฮันนี่ 62 ปี แม่เพิ่นเสีย 2535 นะครับเนาะ แม่เพิ่นเสีย 2535 โอ้ เลขที่ลูกสาวจ๋ามา ตรงกันกับเลขเกี่ยวกับแม่ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ เกี่ยวกับแม่ด้วย ลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้ก็บ่แน่เลยครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะพาไปเบิ่งเลขรูปอีกรอบนึงครับ ไปเบิ่งเลขรูปอีกรอบนึงเนาะ ก็สิได้เห็นกันชัดๆอีกรอบนึง เลขปิงปอง 6 เอ้ย 265 เลขรูปกะ 702 702 เลขปิงปอง 265 ลองลุ้นเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้สิเป็นตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะ จั่งใดแม่ละก็เมตตาลูกหลานเสมอครับ ผู้ใดนับถือแม่ ผู้ใดศรัทธาแม่ ก็ให้ได้โชคไปนำกัน สู่ผู้สู่คน เบิ่งคลิปบ่าวหน่องไปนำ แล้วก็อธิษฐานแม่ บอกแม่ไปนำเด้อครับเด้อ ก่อนเบิ่งคลิปก็อธิษฐานไปนำครับ โอ้ งามงาม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่อง ร่ำรวย ร่ำรวย ยกช่อง ยกช่อง สาธุ สาธุ สวัสดีครับ